โรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราชอุปถัมภ์ขอสวัสดีท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสมุทรสาคร สมุทรสงคราม และท่านคณะกรรมการ ประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกท่านค่ะ ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราชอุปถัมภ์ ตั้งอยู่เลขที่ สิบเจ็ด หมู่ที่สอง ตำบลยกกระบัด อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร เป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น จำนวน ยี่สิบห้า คน และมีนักเรียนทั้งสิ้น จำนวน สามร้อยหกสิบสอง คน โครงสร้างงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประกอบด้วย นายพิษณุสุขนิติ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสุรีดิเรกโชติพงศ์ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไป นายสราวุธบุญนาค หัวหน้างานกิจการนักเรียน นางสาวดุษฎีน้อยใหม่ ผู้ช่วยงานกิจการนักเรียน และนางสาวพัตรายงพรม ผู้ช่วยงานกิจการนักเรียน โรงเรียนมีผลการบริหารจัดการและดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนทั้ง ห้า ประเด็น ดังนี้ ประเด็นที่หนึ่ง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปีการศึกษา ได้แก่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและบริบทของโรงเรียน สถานศึกษา พิจารณาจากประเด็นต่อไปนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง นโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน สถานศึกษา โรงเรียนร่วมกำหนดวิสัยทัศน์ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยกำหนดวิสัยทัศน์ของโรงเรียนว่า สร้างระบบบริหารที่ดี มีคุณภาพ เพื่อนำไปสู่สวนสนุกแห่งการเรียนรู้ โดยครูมืออาชีพ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็น Smart Student และยังได้กำหนดค่านิยมและพันธกิจของโรงเรียน เพื่อโรงเรียนมีผลการดำเนินงานที่มีคุณภาพ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้มีการจัดทำแผนกลยุทธ์ในการขับเคลื่อนโรงเรียน และการดำเนินงานในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการออกคำสั่งแต่งตั้ง คณะทำงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้งานกำหนดหน้าที่ และมีแนวทางในการปฏิบัติงานไว้อย่างชัดเจน และมีการจัดทำแผนปฏิบัติการ ที่ระบุโครงการ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในทุกปีการศึกษา หนึ่งจุดสอง ข้อมูลสารสนเทศ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน สถานศึกษา โรงเรียนได้มีการวิเคราะห์ปัญหาของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียนแต่ละบุคคล โดยมีการจัดทำแฟ้มระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในแต่ละห้องเรียน เพื่อให้ครูที่ปรึกษาได้เก็บรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ประกอบด้วยการจัดข้อมูลประวัตินักเรียน การจัดทำการคัดกรองนักรายบุคคล เอส ดี คิว การจัดทำเล่มบันทึกการโฮมรูมของครูที่ปรึกษา และมีการนำข้อมูลนักเรียนแต่ละห้องเรียน มาดำเนินการสรุปผล เพื่อคัดกรองแยกนักเรียนปกติ เสี่ยง และนักเรียนที่มีปัญหา ดำเนินการส่งต่อและแก้ไขต่อไป นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองเครือข่าย และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ที่ให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหา และติดตามผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนโรงเรียน มีการติดตามนักเรียนที่มีปัญหา โดยครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านนักเรียนรายบุคคล เพื่อตรวจสอบและคัดกรองนักเรียน หนึ่งจุดสาม ข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน สถานศึกษา ที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล โดยการใช้ระบบการคัดกรองนักเรียนรายบุคคล เอส ดี คิว โดยการคัดกรองของตัวนักเรียนเอง ผู้ปกครอง และครูที่ปรึกษา และนำผลที่ได้ มาแยกนักเรียนออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน คือ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มที่มีปัญหา เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือและส่งต่อนักเรียนต่อไป นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้มีการจัดกิจกรรม ให้นักเรียนได้ตระหนัก และมีทักษะทางด้านต่างๆ มีการจัดหาทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาที่ได้ผลการคัดกรองจากครูที่ปรึกษา โรงเรียนได้จัดระบบความปลอดภัยให้กับนักเรียน มีการจัดการอบรมให้ความรู้ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยให้แก่นักเรียน เช่น การอบรมการขับขี่ปลอดภัย การอบรมเกี่ยวกับงานอนามัย การรณรงค์การป้องกันยาเสพติด โดยได้รับความอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจบ้านแพ้ว โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโคกงูเห่า เทศบาลตำบลหลักห้า และมีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน โดยการรายงานผลผ่านระบบทุกเดือน หนึ่งจุดสี่ ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับความปลอดภัยในโรงเรียน สถานศึกษา โรงเรียนได้ให้ความสำคัญกับการปลอดภัยภายในโรงเรียน ได้มีการจัดทำมาตรการป้องกันอุบัติเหตุภายในโรงเรียน มีการจัดการมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า มีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในด้านต่างๆให้กับนักเรียน มีการจัดทำข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียนที่เกิดปัญหาสืบเนื่องจากการเจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ มีการประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการส่งต่อช่วยเหลือนักเรียน ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบความปลอดภัยในโรงเรียน สถานศึกษา อย่างมีประสิทธิภาพ พิจารณาจากประเด็นต่อไปนี้ สองจุดหนึ่ง วิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียน สถานศึกษา ครบทั้ง ห้า ขั้นตอน โดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบ โรงเรียนได้ให้ความสำคัญในการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน มีการดำเนินงานที่ชัดเจน โดยมีกระบวนการทำงานอย่างเป็นขั้นตอน นอกจากนี้มีการใช้นวัตกรรมในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน คือการนำรูปแบบการบริหารจัดการ พี ดี ซี เอ Model โยงกระบวนการบริหารจัดการและการแก้ไขปัญหาร่วมกับ พี แอล ซี โดยผู้บริหารและคณะครูมีส่วนร่วมในการจัดการดูแล นอกจากนี้ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ยังได้จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนรายบุคคล โดยมีครูที่ปรึกษาแต่ละห้องเรียน เป็นผู้กำกับดูแลเยี่ยมบ้าน คัดกรอง และดำเนินการส่งต่อนักเรียนที่ปัญหา ให้ทางงานระบบดูแลแก้ปัญหาต่อไป ได้มีการพัฒนาทักษะทางด้านต่างๆ ให้กับนักเรียน โดยมีการบูรณาการกับทุกกลุ่มสาระในการฝึกฝนนักเรียนตามความชอบและความถนัด เข้าร่วมการแข่งขันทางด้านวิชาการและทางด้านกีฬา จนได้รับรางวัลและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน สองจุดสอง การดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม มีการบูรณาการกับทุกกลุ่มสาระในโรงเรียน ในการจัดทำโครงงานคุณธรรม เพื่อเป็นการฝึกทักษะทางด้านความคิด การหาเหตุผล การแก้หา และการลงมือปฏิบัติ มีการส่งเสริมทางด้านทักษะชีวิต ให้นักเรียนได้รู้จักการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยการส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในด้านต่างๆ และรู้จักฝึกให้นักเรียนเป็นผู้มีจิตสาธารณะ การนำนักเรียนเข้าร่วมงานกับชุมชน และสิ่งนี้ได้แสดงให้เห็นว่านักเรียนได้มีพฤติกรรมเชิงบวกในการปฏิบัติงาน สองจุดสาม การดำเนินงานความปลอดภัยในโรงเรียน สถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญทางด้านความปลอดภัยของนักเรียน โดยวิเคราะห์ปัญหาทางด้านสถานที่ต่างๆ ที่อาจเกิดความเสี่ยงนักเรียน ได้มีการปรับปรุงพัฒนาสถานที่ อาคารเรียน ห้องเรียนต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักเรียน และเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดความไม่ปลอดภัยให้กับนักเรียน มีการจัดกิจกรรมฝึกอบรม ด้านความปลอดภัยให้นักเรียน ได้รู้จักป้องกัน และแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาร่วมอบรมให้ความรู้กับนักเรียนในด้านความปลอดภัย สองจุดสี่ การดำเนินการคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนได้มีการจัดทำโครงการเพื่อรองรับการทำงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีการระบุกิจกรรมไว้ชัดเจน และครอบคลุมงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น มีการตรวจปัสสาวะให้กับนักเรียนเพื่อลดปัญหาด้านยาเสพติด โดยโรงเรียนไม่พบปัญหาเกี่ยวกับสารเสพติดในนักเรียน มีการเฝ้าระวัง กำกับ ดูแลติดตามนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ประเด็นที่สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยของโรงเรียน สถานศึกษา พิจารณาจากประเด็นต่อไปนี้ สามจุดหนึ่ง ข้อมูลภาคีเครือข่าย และวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ภาคีเครือข่ายของโรงเรียน ให้การสนับสนุนการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยได้รับการดูแลจากเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการบริหารจัดการเชิงระบบ หรือการให้คำปรึกษาหรือนิเทศ มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมผู้ปกครองนักเรียน และผู้ปกครองเครือข่าย เพื่อแจ้งปัญหาและแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับโรงเรียน มีการจัดทำสารสนเครือข่ายผู้ปกครอง ในการช่วยควบคุมดูแลนักเรียน มีการเสริมสร้างทักษะทางด้านต่างๆ มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนักเรียนให้รู้จักตระหนักถึงความสามัคคี และการมีจิตสาธารณะ โดยการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน สามจุดสอง การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนร่วมกับโรงเรียน สถานศึกษา อย่างมีประสิทธิภาพ ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับทางโรงเรียน ให้การสนับสนุนและร่วมมือกับทางโรงเรียนเป็นอย่างดี มีการสนับสนุนส่งเสริมป้องกัน ช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน โดยโรงเรียนจัดประชุมภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกำหนดแผนการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการวางแผนป้องกันช่วยเหลือคุ้มครองนักเรียน โดยมีการร่วมมือในการจัดอบรม ให้ความรู้แก่นักเรียนในด้านต่างๆ อาทิเช่น การป้องกันยาเสพติด To be number one และการส่งเสริมด้านคุณธรรม สามจุดสาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมความปลอดภัยในโรงเรียน สถานศึกษา ภาคีเครือข่ายทุกเครือข่าย มีส่วนร่วมในการส่งเสริมสนับสนุนด้านความปลอดภัยให้กับนักเรียน เพื่อให้ข้อมูลและแผนส่งเสริมสนับสนุนป้องกันความปลอดภัยในโรงเรียน มีมาตรการลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า โดยมีการคัดกรองวัดไข้นักเรียนในทุกเช้า มีการตรวจสุขภาพประจำปีให้กับนักเรียน โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพโคกงูเห่า ประเด็นที่สี่ การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานส่งต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน สถานศึกษา พิจารณาจากประเด็นต่อไปนี้ สี่จุดหนึ่ง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความตระหนัก มีความรู้ ความเข้าใจระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัยและการคุ้มครองเรียน โรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทางการศึกษาทุกคน พัฒนาตนเองให้มีความรู้ ความเข้าใจในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ด้วยการส่งครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรม การศึกษาดูงานที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รวมทั้งมีการจัดการ พี แอล ซี การแก้ไขปัญหานักเรียนที่มีปัญหาเพื่อดำเนินการส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สี่จุดสอง การนิเทศ ติดตาม ส่งเสริม สนับสนุนและให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินการช่วยเหลือดูแลนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศติดตามการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนภายในโรงเรียน มีการจัดทำคำสั่งการติดตามนิเทศภายในทุกปีการศึกษา มีการจัดทำเล่มบันทึกการโฮมรูม ให้คำปรึกษา และแนะแนวนักเรียนรายบุคคล มีการจัดอบรมประชุม พี แอล ซี การร่วมมือกันแก้ไขปัญหาให้นักเรียน ของคณะครูในโรงเรียน เพื่อให้การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินงานไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่จุดสาม การประเมินผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน มีการจัดทำคู่มือและบันทึกมวลผลนักเรียนรายบุคคล ระบบคัดกรองนักเรียน เอส ดี คิว การจัดทำบันทึกการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการสรุปรายงานโครงการกิจการนักเรียน มีการกำกับดูแลบันทึกกิจกรรมโฮมรูม และปรับปรุงข้อมูลในทุกเดือน และได้นำผลการประเมินไปพัฒนาระบบงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการวิเคราะห์ ประชุม วางแผนผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี ประเด็นที่ห้า ความสำเร็จการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียน สถานศึกษา พิจารณาจากประเด็นต่อไปนี้ ห้าจุดหนึ่ง ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีผลต่อคุณภาพของนักเรียน จากการบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน ในกลุ่มเสี่ยงมีจำนวนลดน้อยลง โดยทางโรงเรียนได้มีการส่งเสริมและฝึกทักษะทางด้านต่างๆให้กับนักเรียน มีการจัดกิจกรรมปรับปรุงพฤติกรรมนักเรียน นักเรียนได้เรียนจบตามหลักสูตรตามเวลาที่กำหนดของนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน โดยได้มีการแนะแนวนักเรียนในการศึกษาต่อในระดับปริญญา มีการพัฒนาศักยภาพ นักเรียนของโรงเรียนทุกคนให้รู้จักคิด วิเคราะห์ และแก้ไขปัญหา รวมทั้งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางด้านต่างๆ จนได้รับรางวัลและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ส่งเสริมทักษะทางการเรียนรู้ โดยการจัดค่ายกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ โอเน็ต ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม และมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนมีผล โอเน็ต ที่สูงขึ้น และนักเรียนจบการศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดสอง นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือได้ตามวัย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการฝึกทักษะทางด้านอาชีพให้กับนักเรียน โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เข้าโครงการต่างๆ เช่น โครงการโรงเรียนประชารัฐ โครงการฝึกทักษะทางด้านอาชีพ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมืองของจังหวัดสมุทรสาคร โดยได้รับความร่วมมือจากคุณครูทุกกลุ่มสาระในการส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิตที่ดีและสามารถช่วยเหลือตนเองได้ โดยการส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันในทักษะด้านต่างๆ ห้าจุดสาม นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ Model ของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ร่วมบูรณาการกับทุกสาระขับเคลื่อนส่งผลให้นักเรียน เป็นผู้มีสมรรถนะที่สำคัญ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด ส่งผลให้นักเรียนมีทักษะชีวิต รู้เท่าทันภัยต่างๆที่ขึ้นในสังคม และสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วยตนเอง และได้เข้ารับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ไปจนนักเรียนสามารถมีอนาคตและอาชีพที่ดีได้ ห้าจุดสี่ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน ส่งผลต่อประสิทธิภาพของโรงเรียน สถานศึกษา และชุมชน โรงเรียนมีการจัดระบบการรักษาความปลอดภัยในต่างๆให้กับนักเรียน โดยมีมาตรการป้องกันรักษาความปลอดภัย มีระเบียบแบบแผนในการปฏิบัติ โดยคำนึงถึงสวัสดิภาพของนักเรียนเป็นหลัก ตั้งแต่นักเรียนเริ่มเข้าสู่รั้วโรงเรียน มีการตรวจคัดกรองวัดไข้ให้กับนักเรียน เรียนสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งครูเวรประจำวัน เพื่อคอยดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียน มีการควบคุมดูแลติดตามการขี่จักรยานยนต์ของนักเรียน ให้นักเรียนสวมหมวกนิรภัย เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ รวมทั้งมีการจัดกิจกรรม รณรงค์และให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลความปลอดภัยของนักเรียน โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอกมาอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน โรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราชอุปถัมภ์ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการพิษณุสุขนิติ ได้มีการพัฒนานักเรียนให้บรรลุตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนด โดยมุ่งพัฒนานักเรียนทุกคนให้มีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา และภาคีเครือข่าย เพื่อให้นักเรียนที่จบจากโรงเรียนวัดหลักสี่พิพัฒน์ราชอุปถัมภ์ทุกคน เป็นคนดี คนเก่ง และมีทักษะชีวิต สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่กล่าวว่า คุณธรรม นำวิชาการ สารสนเทศดี มีเทคโนโลยีเด่น เน้นวิชาการ